เรามาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าไหม สาม สี่โพนี่อยู่ไหนนะ ฮันนี่อยู่ไหนนะ
อะไรเนี่ย
ก็ตกใจหน้าแกสิเฮ้ยอย่างกับผี
ฉันจะมาล้างหน้าไงเราไปไปไป
ไปดิ ระวังเหม็นนะ
ฉันฉีดแล้วแหละ
โพนี่อันนี้เป็นไรอ่ะ ฮัน
เป็นอะไร เป็นอะไร ไหน ไม่เห็นมีผีเลย แกดูในกระจกสิ ในกระจกก็ไม่มี เพราะมันไม่มี แกเปิดตาดูดิ เปิดตาดู อยู่ไหน อ้าว
เอ้า
ปอ แล้วนี่มาได้ไงเนี่ย
ฉันก็มาเที่ยวหาพวกแกไง
เออแล้วมาทำไมไม่ให้ซุ้มให้เสียงล่ะเนี่ย ตกใจหมดเลยใจจะวาย
เดี๋ยวนะ นี่วันนี้แกเป็นไรเนี่ยนิ่งแปลกๆเหมือนคนอกหักมาไงไม่รู้
เอออกหักมาเหรอปอ
หรอ ฉันนิ่งไปหรอ
ก็เออสิปกติแกเป็นคนร่าเริงกว่านี้นี่
ฉันเป็นคนล่าเริงใช่ไหม
เออ ไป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 ตื่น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 
เดี๋ยว นั่นมันก็เกินไปป่ะ เป็นผู้หญิงอะเราต้องคีปลุกสวยด้วย อันนี้มันเวอร์เกิน
อ๋อ แบบนี้ใช่ไหม
เออ นั่นแหละ
ปล่อยมันไปเถอะ
สวย
แต่ ปอแต่ว่า แกหน้าดูซีดๆไปนะ เออปกติแกจัดเต็มไม่ใช่หรอ
ไม่สบายปะ
เออไม่สบายหรอ
เออว่ะ
ปกติฉันแต่งหน้าเหรอ
ใช่
อืม
เฮ้ยแก
ฮะ
เอา
แกมีลิปไหม ฉันขอยืมหน่อยสิ
ลิปมีไหม
มีไหม ไม่มีว่ะ
หาลิป เออ นี่นี่นี่อ่ะเอาไปทา น่าจะได้มีสิทธิ์
เดี๋ยวนะแล้วพวกแกมายืนคุยอะไรในห้องน้ำเนี่ยลงไปคุยข้างล่างดีๆไหม
เออจริงด้วย
ไปดิ
ไปก็มาทาลิปอยู่แล้วแหละไปเร็วๆ
ยืนคุยตั้งนานโห
เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่ปอ วันนี้อ่ะดีนะที่แกมาช้า ไม่งั้นแกได้เจอเรื่องหลอนๆแน่
เรื่องหลอนอะไรหรอ
นี่ก็เยลลี่อะสิโดนผีเข้าเฮ้ยพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยอะ
ใช่แก ผีบ้าผีบออะไรก็ไม่รู้นะ ชื่อแม่เมีย ฉันได้ยินครั้งแรกนะ ฉันอดขำไม่ได้เลยอะแก
เออ พูดแล้วก็โมโหเนาะกล้าดียังไงมาเข้าร่างฉัน เนี่ย ถ้าฉันเจออีกนะฉันจะเตะคว่ำเลย ผีก็ผีเหอะ
โอ้โหน่ะแต่แกไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันจ้างหมอผีมาปราบมันแล้ว
อืม ผีอะไรโง่โง่คิดว่าจะเอาชนะหมอผีได้หรือไงตอนนี้เป็นไงล่ะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องแล้วจ้า
ลอยไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้แก
เฮ้ยปอแกแกเป็นไรอ่ะฉันไม่ได้ว่าอะไรให้แกเลยนะ
เฮ้ยหรือว่า แก เป็นผี
โอ้ยลิลลี่ จะมาพูดให้ปอกลัวทำไมอะปอจะเป็นผีได้ยังไงดูนี่สิ
อืม
ฉันยังจับตัวปอได้อยู่เลย
อืม
เฮ้
ฉันว่าเรามาเปลี่ยนเรื่องคุยกันเถอะ พูดแต่เรื่องผี น่ากลัวจะตาย
เออจริงน่ากลัว
อืมเออ ฉันยังกลัวๆอยู่
ฉันก็กลัว
ลองมาหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่าไหม
เฮ้ย
อืม
ก็ดีเหมือนกันนะ
เออทำอะไรดีอะ
นั่นดิ ทำไรอะ
อืม
บ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ย เรามาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ดีเลยแก นึกถึงตอนเด็กเนาะที่เราเล่นกันอะสนุกเนาะ
อืม
อืมดีนะ
เอาเลยเอาเลย
งานพวกแกเป็นคนแอบนะ เดี๋ยวฉันเป็นคนหาเอง
เอ้
อืม
ยดีดี
ได้เลย
งั้นแกไปนับตรงประตูตรงนู้นนะ
ได้
อืมนับดีๆล่ะอย่าแอบมองพวกฉันนะ
ใช่ อย่าแอบมองนะ
ระวังตรงก่อน
แกจะแอบตรงไหน
อืม
ฉันแอบตรงนั้นนะ ที่ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่อันตรายที่สุด
ที่ที่ปลอดภัย โอ้ยอะไรของแกงั้นฉันแอบตรงนั้นแอบตรงนี้
เออ อืมงั้นฉันไปแอบห้องนั้นแล้วกัน
หนึ่ง
เฮ้ยปอนับแล้ว ไปไปแอบไป
เฮ้ยไปเร็วเร็วเร็วไป
แกไปพูดแกไปพูดตรงนี้นะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ จะไปหาแล้วนะ ซ่อนให้ดีๆล่ะ โพนี่อยู่ไหนนะ
อ๋อ เมื่อเมื่อกี้แกเดินขึ้นไปข้างบนแล้วไม่ใช่หรอ แล้วนี่แก
ฉันก็อยู่นี่ไง
นี่นี่แกหาฉันเจอเป็นคนแรกเลยเหรอ โอ้ยแบบนี้ก็ไม่หนุกอะดิ
เราอยากให้หาเจอเป็นคนสุดท้ายไหมล่ะ
เออ ก็ดีเหมือนกัน
งั้นแอบอยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหนล่ะ แอบให้ดีๆล่ะ
ได้
ฮันนี่อยู่ไหนนะ เยลลี่อยู่ไหนนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่านะ ได้ยินไหม อยู่แถวนี้หรือเปล่านะ
ยังหาไม่เจออีกแล้วเนี่ย อยู่ในตู้ร้อนก็ร้อน ไม่อกไม่แอบมันหรอก หายไปไหนกันหมดเนี่ย อ้าว
ฉันเอง
โอ้ยเยลลี่ นี่ปอยังหาแกไม่เจออีกเหรอเนี่ย
ก็ยังอะสิ นี่ไม่รู้ว่าเล่นอยู่หรือเปล่า หรือว่าแอบกลับบ้านไปแล้วไม่รู้
เฮ้ยแต่ว่านี่ก็มืดแล้วนะ ฉันว่าเราเลิกเล่นกันเถอะ
อืม งั้นไปหาพวกนั้นก่อนเถอะ
ไป
ไป ปอ โพนี่ อยู่ไหนกันน่ะ
แก ฉันเลิกเล่นแล้วนะ มืดแล้วออกมาเถอะ
เออ ออกมาเถอะ ไม่เล่นแล้วนะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่มีอ่ะ ปอ โพนี่
ปอคนนี้อยู่ไหนออกมาเถอะ
แกจะตะโกนทำไมเนี่ย ฉันก็อยู่นี่ไง
ไปซ่อนไหนกันเนี่ย
ทำไงดีเนี่ย
อะไรเนี่ย แกล้งฉันเหรอ ก็ฉันบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้
ปอคนนี้ ได้ยินฉันไหม
ปอ โพนี่
ได้ เล่นแบบนี้ใช่ไหม
ทำไงดีอ่ะ ออกมาเถอะปอโพนี่ มันมืดแล้ว
โอ๊ย โพนี่ สะกิดทำไม
สะกิดอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่ะ
พวกแกออกมาเถอะมันมืดแล้ว
โพนี่
เยลลี่แกดึงผมฉันทำไมเนี่ย
อะไร ดึงอะไร มือฉันอยู่นี่ เป็นอะไรของแกเนี่ย ตัวหรือเปล่าวะ
นี่ไม่เห็นฉันจริงเหรอ
อยู่ไหนกันออกมาเลยเลิกเล่นเถอะ
ปอ แก กล่องน้ำมันหล่นเองได้ไงอะ ฉันว่านี่มันแปลกๆแล้วนะ
แก แกเคยได้ยินไหม เวลากลางคืนอ่ะ เขาไม่ให้เล่นซ่อนแอบ ไม่งั้นผีจะบังตา
เฮ้ย ถ้างั้น โปกับพอนี่ก็โดนผีบังตาดิ
อะไรเนี่ย
เอาไงดีอ่ะ
แกไม่เห็นฉันจริงเหรอ
ฉันไม่เล่นนะ ออกมาเถอะ
ฉันกลัวแล้วนะ เฮ้ยเล่นเองได้ไงอ่ะ
น่าจะ
<laughs>
เล่นซ่อนแอบสนุกเปล่าอะ อยากเล่นอีกรอบไหม
ไม่แล้วค่ะ ไม่เล่นแล้วค่ะ ไม่เล่นแล้วค่ะ กลัวแล้วค่ะ
เจอที่แบบนี้ป้ารู้สึกไง ที่จะเอาหมอผีมาไล่กูก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเอาหมอผีมาไล่นะ ก็ใครใช้ให้เข้าสิงเพื่อนฉันล่ะ
พวกมึงต้องมาขอโทษกูเดี๋ยวนี้ ถ้าพวกมึงไม่ขอโทษ มึงก็จะไม่มีวันได้เห็นเพื่อนมึงอีกกูจะเอามันไปอยู่ด้วย
ฉันขอโทษนะคะ ฉันขอโทษนะยกโทษให้ฉันเถอะปล่อยเพื่อนฉันเถอะนะ
ฉัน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 ก็ขอโทษเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะ
ฉันกลัวแล้วอะ
เฮ้ย
อยู่นี่แก
คนนี้ คนนี้
เมื่อกี้เสียงโคตรน่ากลัวเลยอะ
นี่มันอะไรเนี่ย
แกเป็นไรไหมอะ
ไม่เป็นไร เมื่อกี้ฉันก็อยู่ตรงนี้แหละ
แล้วโบไปไหนอะ โอ๊ย มันยังไม่เปิดเหรอ
โอ๊ยฉันเข้ายาก
บ้านมันเปิด
แกหาเจอฉันเป็นคนแรกเหรอเนี่ย
หาเจอฉันเป็นคนแรก
โอเค
อะไรเป็นมือเหรอ
ใคร
มือใครไม่รู้
ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
มาแล้วจ้ามือแล้ว
มือ